เอ๊ะสวัสดีครับมาใกล้ๆมาใกล้ๆอีเสือดาวเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่น วันนี้นะจะมีเกมให้เล่น จังหวัดในประเทศไทย ที่มีออ่างกูก่อน ถ้าใครผิดเดี๋ยวจารบีป้ายมือป้ายแข่งกันอ่างทอง
อยุธยา
ฮะ
เฮ้ยภูเก็ตไม่มี
อยุธยา อยุธยาเอา
เอาแล้ว
อ้าว มึง
เอ้ยไม่ได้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 
เฮ้ยไอ้กูมาแล้วเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ อำนาจเจริญ
อ่าเอาเอา
เอาตามมึง
รู้เรื่องเลยไอ้
อะไรวะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว
มี
นี่
เอายังพอยอมยัง
นี่
อ่ะ
บานเลยอะ
อ่างทอง
กูไปแล้วเอาพอเอาเรียบร้อยมา
บานเลย บานเลย
อะไรวะ
เหี้ยอุบลอุดรเหี้ย้
โอ
ไอ้สัตว์บานเลย
อุทัย
ขออย่าเพิ่งอย่า
อุทัยก็มี
เออ
เพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่จ้บยังไม่จบ
โอ มึงเปิด
รู้แล้ว
เอา
เนี่ย
น่าจะโดนกู
ยัง ประเทศอะไรที่อยู่ในทวีปเอเชีย
พม่าเลย
ไอ้เหี้ย ประเทศไทยกูยังจำไม่หมดเลยยังมาทวีปเอเชีย
ไอ้นี่เลยลาว
กัมพูชา
เอาแล้วเอาแล้ว
ลาวลาวลาว
เอา ไอ้ฟิวมึง
อะไรอ่ะ
ประเทศอะไรที่อยู่ในเอเชีย
สิงคโปร์ไง
อ่ะมาเลเซีย
อ่า
ฮะมาเลย
มาเลเซียเอามาแล้วเอามึงเอามึงเอา
ผมไปแล้วลาวไง
เอากูก็มาเอาเริ่มใหม่แล้ว
ก็มาเลเซีย แบงค์อ่ะ
กูมาเลเซีย
โอ้โหไปแล้วด้วย
เอา
โดนซะมั้งเรา
เอา
จีนจีนจีน
ไอ้
อ่า
ไอ้เนี่ยอะไรนะที่เตะกับไทยไปเมื่อเนี่ยอะไรวะ
เอาเอา
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์เสียเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
บรูไน อ้าวไอ้แบงค์
ญี่ปุ่นเนี่ย
อ้าว
อินโดนีเซีย
ไปแล้ว มาดิมาดิ มาดิ
อะไรอ่ะ โอ
โง่ใช่ไหมเนี่ย
้แล้วเธอเนี่ย
ประเทศไทย มี กอไก่ จังหวัดอะไรที่มีกอไก่
ไงเยอะ กรุงเทพ
เอาแล้วเอาแล้ว
กาฬสินธุ์
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้สัตว์แล้วกูนึกไม่ออก ไอ้เหี้ย
ศรีสะเกษได้ไหมอ่ะมีกอไก่ไม่ได้
ไม่ได้
เอ้ยมี
การ
เออเออ
โอ้โห
เอาเอา
เอาแล้วเหลือมึงแล้วเหลือมึง
เอา
ไอ้เหี้ยเปิด
หนึ่ง
Google Map ได้ป่าวะเนี่ย
สอง สาม
เฮ้ยลองดิลองดิ
นึกไม่ออก
เอา
ลองดิ
กระบี่
โอ้โห
อ่า
แค่นี้
นึกไม่ออกเลยกู
เอาลองโอ้
ไอพี่สตาร์ทรถดิ
โห